ครับสวัสดีครับ วันนี้ชัชสมุนไพรก็เข้าป่า ลึกเช่นเดิมอีกแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากรถนะครับดินเขามาก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับเดินเท้าเข้าป่าลึกนะครับ ป่ารกทึบ ก็พาเพื่อนๆมารับชม สมุนไพร ชนิดนี้นะครับก็เคยออกคลิปไปแล้วมาอัปเดตกันใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นกระชายป่านะครับให้สังเกตดอก ดอกกระชายป่านะครับ วันนี้ก็มาเจอป่ากระชายอีกป่าหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะรกนิดหน่อยนิดหน่อย แต่ก็พอขุดได้นะครับ เราจะให้เพื่อนๆมารับชมกระชายป่านะครับแตกต่างกับกระชายขาวนะครับ กระชายบ้าน หัวใหญ่มีไหม นี้นะครับเราขุดมาแล้วนะครับ หัวเขาจะยาวๆนะครับ หัวเง่าจะยาวจะไม่เป็นปุ้มนะครับ จะมีหัวใหญ่หัวเล็กแตกต่างกันไปนะครับ กระชายนี่ก็ ต้านไวรัสต่างๆได้นะครับ อย่างเช่น แก้ไข้ แก้ร้อนในนะครับ ปรับธาตุในร่างกายอุณหภูมิในร่างกายคงที่นะครับ ไปขับเสมหะ แก้ต่อมทอมซินนะครับ แก้ไข้หวัด นี่นะครับ มันจะเป็นกอ นี่สังเกตขยาย ขยายด้วยเง่านะครับแล้วก็เมล็ด เมล็ดก็ขยายนี่เตรียมเป็นเมล็ดแล้วนะครับ เมล็ดของกระชาย นี่จะแก่แล้วนะครับ กระชายป่านี่ อายุของกระชายป่านี่ นานนะครับ ประมาณแปดเดือนนะครับ ถึงเก้าเดือนแล้วก็จะล้มต้นลงไปนะครับแต่เขาไม่ผัดหัวนะครับ เขาจะไม่มีการผัดหัว หรือว่าหัวฝ่อลงไปจะไม่ฝ่อนะครับ จะต่างจะต่างกับกระชายบ้านนะครับเพราะว่าเขาอยู่ได้ด้วยแร่ธาตุนะครับแร่ธาตุ ที่ดีนะครับ รอน้ำฝนอย่างเดียว นี่จะเป็นกอ กอใหญ่นะครับ บางพื้นที่จะใหญ่กว่านี้นะครับ ประมาณ เพียงเอวหรือหนึ่งเมตรนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะได้ฝนใหม่มาก็จะเริ่มโตขึ้น บางท่านนำไปปั่นต้านไวรัสนะครับ ปั่นน้ำผึ้ง น้ำมะนาวครับ แล้วก็เกลือ ปลายช้อนโต๊ะนำไปปั่น ถ้าปั่นแล้วดื่มไม่หมดก็เข้าตู้เย็นไว้นะครับ หรือไม่เราก็ ถ้าเยอะเกินไปเราก็ตากนะครับ ซอยบางๆตากให้แห้งบดเป็นผงเลยนะครับ เราก็ไปชงน้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับ ไปชงดื่ม แทนในการปั่นนะครับ นำไปบดผงกัน หรืออัดแคปซูลก็ได้นะครับ ตอนนี้ เอฟ ซี ก็สั่งมาเยอะนะครับ ขุดไม่ทันเลยนะครับ ช่วงนี้ต้องเข้าป่าทุกวันฝนก็ตกนะครับลำบากทางยากลำบากนะครับ เพราะว่าของ สมุนไพรป่านี้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆมารับชมกัน ครับเราก็จะมาต่อคลิปอีกท้ายอีกสักนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ล้างให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สมุนไพรชนิดนี้ก็ทนแล้งนะครับ โดยเฉพาะหัวเขานะครับ ทนแล้ง เพราะน้ำ พิกัดนี้เป็นน้ำแร่นะครับ ดื่มทานได้เลยนะครับ จะออกสีนวลๆอันนี้คือน้ำแร่นะครับ น้ำแร่นี่ ดื่มก็จะแข็งแรงขนาดสมุนไพรยังแข็งแรงเลยนะครับ ทนแรงได้ นี่ก็ได้มาพอสมควรนะครับ เอฟ ซี สั่งมาสามสิบโลผมไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจว่าเอาลงไหวหรือเปล่านะครับ เดินขึ้นมาก็หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ นี่ได้มาพอสมควร เลขาส่วนตัวจะเป็นลมแล้วนะครับ <laughs> จะเป็นลมแล้วนะครับ ดีนะเมื่อเช้าดื่มทานกระชายปั่นมานะครับ ถึงมีแรงพลัง กระชายป่าดีๆของเรานะครับ ท่านใดสนอกสนใจก็ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ได้นะครับ หรือว่าชอบใจสมุนไพรตัวไหนก็เข้าไปดูชัชสมุนไพรนะครับ กดวิดีโอก็จะเห็นคลิปทุกคลิปนะครับ คลิปสมุนไพรจะส่วนมากนะครับ สมุนไพรป่าล้วนๆนะครับ โอเคครับ ชัชสมุนไพรครับ